สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมค่ะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ The Emperor ค่ะ Eight of Wands และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Three of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เขาจะติดต่อกลับมานะคะ การกลับมาครั้งนี้นะคะ จะมีโอกาสต่อยอดนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ มีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ Three of Cups ค่ะ กลับมาครั้งนี้น่าจะดีนะคะ happy ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Strength ค่ะ The High Priestess แล้วก็ Two of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ เขาจะติดต่อกลับมาค่ะ แต่การติดต่อของเขาอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณนะคะ The High Priestess ค่ะ มันเหมือนกับการที่การติดต่อกลับมาครั้งนี้ค่ะ เขาจะควบคุม control พฤติกรรมของคุณ หรือว่าอาจจะยังไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ แต่ว่าติดต่อกลับมาไหมติดต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ คุณได้ไพ่ Princess of Wands นะคะ Ten of Wands และใบสุดท้ายนะคะ เป็น King of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 เขาจะติดต่อกลับมาค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะทุ่มเทให้กับคุณนะคะ มอบความรักให้กับคุณนะคะ กลับมาครั้งนี้ก็จะเป็นอะไรที่มีโอกาสที่จะได้รับความรักความผูกพัน และเขาจะทุ่มเทกับคุณมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ